สวัสดีครับตอนคุณในรายการ RineFine Channel ตอนนี้อยู่ในช่วงคุยกันชิวเนี่ยครับ อ่าคุยชิวสัปดาห์นี้ผมมากันในซีรีส์ภาพยนตร์เรื่อง The Eight Show เกมโชว์เลือดแลกเงิน ก่อนจะไปรับชมรับฟังครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ RineFine Channel เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ อ่ะสำหรับคุยกันชิวๆสัปดาห์นี้ของเรามากันในเรื่อง The Eight Show ก็เป็นหนึ่งซีรีส์จาก Netflix อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็เป็นซีรีส์เกาหลีนะครับ ผมขอเท้าความก่อนแล้วกันสำหรับเรื่องนี้นะครับผมก็เห็นในอ่า chart list เหมือนเดิมนะครับของ Netflix นะครับว่าเรื่องนี้มันขึ้นอยู่ที่อันดับที่หนึ่งประจำสัปดาห์นะ ผมก็เห็นแล้วก็โอ้คืออันดับหนึ่งนะครับเอาจริงผมเห็นตั้งแต่ตอนที่เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นแบบ coming soon อะไรเงี้ยของ Netflix เขาที่เขาจะขึ้นมาแบบอาจจะมีเรื่องนี้ในโปรแกรมถัดไปอะไรเงี้ยนะผมก็เห็นเรื่องเนี้ยเห็นตั้งแต่ชื่อแล้วไอ้เกมโชว์เลือดแลกเงินอะไรเงี้ยผมเห็นแล้วเอ้ยมันน่าจะเข้าเข้ากับแนวที่ผมชอบดูอะไรครับแบบพวกแบบแนวแบบแบบอ่า survival thriller หน่อยๆอะไรเงี้ยแบบใช้จิตวิทยาประมาณนั้นนะครับผมค่อนข้างจะชอบอะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันก็ออกมาได้สักพักหนึ่งนะครับแล้วผมก็ค่อยไปดูอ่ะแล้วก็ผมว่าผมค่อนข้างประทับใจนะครับสำหรับเรื่องนี้นะสำหรับเรื่องนี้นะครับมีทั้งหมดแปดตอนตอนละประมาณห้าสิบนาทีนะครับโอเคมาเริ่มไปที่เนื้อเรื่องกันก่อนนะครับสำหรับเนื้อเรื่องนะครับผมว่าอ่ามีความมีความกดดันพอสมควรนะครับในช่วงแรกๆจะจะค่อนข้างเบาๆหน่อยนะครับเป็นตามสไตล์เรื่องแบบนี้นะช่วงแรกจะเบาๆหน่อยแล้วก็ค่อยๆเล่าเรื่องค่อยๆเล่าเรื่องนะครับอ่าแล้วก็ค่อยๆแบบมีปมให้เราได้คิดตามพวกเขานะครับแล้วก็มีลูกเล่นต่างๆที่เป็นกฎของเกมในนั้นนะครับว่าอ่าต้องอยู่รอดยังไงต้องอยู่แล้วได้เงินประมาณไหนแล้วก็ตอนที่เขาอ่าแบ่งกันนะครับว่าใครต้องทำหน้าที่ไหนบ้างอ่าใครแบบว่าแต่ละห้องเนี่ยมันก็จะมีอ่าการอย่างงู้นอย่างนี้ที่มันแตกต่างกันผมว่าอันนี้โอเคนะครับเป็นคอนเซปต์ที่โอเคแล้วก็มันดูลุ้นดีนะครับตอนแรกผมก็คิดว่ามันสร้างสรรค์หรือเปล่าผมคิดว่ามันมันสร้างสรรค์หรือเปล่าอุ้ยถ้าเกิดถ้าเกิดคนมาดูเรื่องนี้เป็นแบบเรื่องแรกๆก็แบบอาจจะว้าวนะครับเพราะว่าแบบเฮ้ยคอนเซปต์มันดูแบบมันดูน่าสนใจนะมีมันมีห้องมันมีทั้งหมดแปดห้องและยิ่งห้องก็ชั้นที่หนึ่งก็อยู่ชั้นล่างชั้นที่สองก็ค่อยๆขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปจนถึงชั้นที่แปดอ่าพอถึงชั้นแต่ละชั้นก็ การได้เงินก็แตกต่างกันชั้นยิ่งสูงยิ่งได้เงินเยอะห้องยิ่งใหญ่ อะไรอย่างนี้แบบคนที่อยู่ด้านบนมักได้เปรียบมากกว่าคนด้านล่าง แบ่งชนชั้นอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ตอนแรกถ้าเกิดใครไปดูเรื่องนี้นะแบบไม่เคยดูเรื่องอื่นเนี่ยก็จะบอกว่าเอ้ยเรื่องนี้มันคอนเซ็ปต์แม่งดีน่าสนใจแต่เอาตรงนะครับผมเคยดูอยู่เรื่องหนึ่งนะครับใช้คอนเซ็ปต์นี้เลยเหมือนกันเลยนะครับชื่อเรื่อง The Platform นะครับ The Platform เป็นหนังของ Netflix เหมือนกันนี่แหละหนังสเปนนะครับที่ ที่ได้ซลาตันอิบราฮิโมวิชอ่ะเป็นพระเอกอ่ะ <laughs> ไอ้เคียไม่ใช่พูดเล่นนะครับพูดเล่นพูดเล่นอ่าแค่หน้าเหมือนเฉยๆนั่นนะฮะเรื่องนั้น The Platform นะครับแต่ The Platform เป็นคุก เป็นคุกนะครับ อ่า The Platform เป็นคุกแล้วก็จะแบ่งชั้นเหมือนกันตั้งแต่ชั้นบนสุดยันล่างสุดเป็นสองร้อยกว่าชั้นอะไรกันนะครับ คือแล้วก็เวลาให้อาหารอ่าเวลาให้อาหารชั้นแรกๆก็ได้กินของดีๆเลย ปุ๊บแล้วไอ้ชั้นอาหารมันก็จะค่อยๆเลื่อนเลื่อนลงมาเรื่อยๆเลื่อนมาเรื่อยๆและอาหารมันก็จะค่อยๆหมดแล้วก็เราได้เห็นความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าอ่าคือกูได้กินแล้วไอ้คนชั้นล่างไม่ต้องแดกหรอกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับคือ ก็ มันก็จะเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณนั้นซึ่งเรื่อง The eight Show เนี่ย แม่งเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยนะครับแต่มันจะมีผสมผสมความเป็น Squid Game เข้าไปด้วย นะครับคือก็เกาหลีนะเขาก็ใช้บ้านเดียวกันนะก็ไม่ว่าหรอก อ่าแต่ว่าก็ ผมว่ามันมันเขาเขาดึงศักยภาพข้อดีของแต่ละเรื่องอ่ะเอามารวมๆกัน ใน ในโชว์เรื่องนี้นะครับ อืมแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเรื่องนี้มันมาจากเว็บตูนหรือเปล่าเพราะผมเห็น เห็นตอนตอน end credit เขียนว่ามีเกี่ยวกับเว็บตูนด้วยแต่ผมไม่รู้นะว่าอันนี้เอามาจากการ์ตูนหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าด้วยคอนเซปต์อะผมว่าเขาไปดึงจากหนังเรื่องนู้นเรื่องนี้มารวมๆกันนะให้มันเป็น เรื่องนี้นะครับแต่ ถ้าโดยรวมถือว่าโอเคไหมเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับเพราะว่า เพราะว่าปกตินะครับช่วงหลังๆผมดูซีรีส์หรือดูการ์ตูนอย่างเงี้ย ผมไม่ค่อยดูรวดเดียวจบแล้ว คือแบบว่า มันมีแปดตอนใช่ไหมเรื่องเนี้ยคือปกปกติถ้าเป็นเรื่องอื่นนะผมจะผมจะแบ่งดูอ่ะวันละตอนวันละสองตอนอะไรประมาณนั้นนะครับคือจะแบ่งดูแต่เรื่องนี้นะครับมันทำให้ผม ติดหนึบแล้วก็ดูจนครบแปดตอนในวันเดียว ซึ่ง ซึ่งก็ ถือว่า ถือว่าก็ทำให้ผมติดหนึบพอสมควรนะครับแล้วก็ก็จะ ใช้ได้ ใช้คำว่าใช้ได้นะครับสำหรับเนื้อเรื่องนะเรื่องดีนะครับผมชอบความกดดันใน ตอนหลังๆนะครับโดยเฉพาะตอน ท้ายๆเลยอ่ะมันจะมีความแบบว่า ความไซโคประมาณนึงเลยนะครับผมชอบผมชอบอะไรแบบนั้นนะครับผมชอบอะไรแบบนั้นคือแบบว่า ตอนแรกก็ดูเอ้ยไอ้เหี้ย อะไรชื่อเกมเกมเลือดแลกเงินไอสัตว์ไหนเลือดเลือดมากี่โมงเนี่ยตอนแรกตอนแรกๆผมแบบไอ้ไหนเลือดเลือดมึงมากี่โมงวะเออบอสหลังจากนั้นเท่านั้นแหละโอ้โหไอ้เหี้ย แต่ถามว่ามันดิบขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้ดิบนะครับ แต่มันก็ถือว่าใช้ได้เลย ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับก็สะใจ ประมาณหนึ่งนะครับเรียกว่าสะสมใจเลยทีเดียวเชียวสำหรับชาว hardcore นะครับ แต่ก็มันไม่ไม่ได้เละขนาดนั้นนะครับ อืมก็ในเรื่องโอเคครับ ผมชอบนะครับ มาต่อกันที่ งานภาพ นะครับ งานภาพผมให้คำว่า very good นะครับ very good เลยไอเดียดีนะครับ ในฉากที่เล่าอดีตของแต่ละตัวละครนะครับ คือตัวละครมันมีทั้งหมดแปดตัวนะครับ ในเรื่องนะ มีทั้งหมดแปดตัวแล้วก็จะก็เขาก็แบ่งตามชั้นน่ะมันมีแปดชั้นใช่ไหมก็แปดคน อืมอะไรเงี้ยนะครับ คือ ผมชอบเวลาที่เขาเล่าตอนเปิดตอนน่ะ ตอนเปิดตอนมันก็จะเขาก็จะทำภาพให้มันเป็นแบบ เป็นแบบเป็นเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเหมือนแบบเหมือนเราดูทีวีจอแก้วอะครับ คือแบบทำเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมอะอ่า แล้วก็ใช้แบบภาพสไตล์แบบ ถ่ายฟิล์มอะจะเก่าๆหน่อยจะมีแบบความซ่าๆของภาพแบบ ผมชอบอะไรแบบนั้นนะครับ คืองานภาพแบบนี้เออมันมันมีเทคนิคเออเออมันมีเทคนิค เทคนิคแบบนี้ผมว่า เออแจ่มดีนะครับชอบชอบชอบ คือมันแยกให้ชัดเจนว่าอันไหนคืออดีต อันไหนคือปัจจุบันนะครับ คือชอบชอบชอบ ชอบนะครับ แต่ก็ ยัง มีติเหมือนเดิม หนังเกาหลีคืออะไรครับท่านผู้ชมฮะใครฟังผมบ่อยๆ slow motion ไอสัตว์มาอีกแล้วครับท่าน เรื่องนี้มีเช่นเดิมนะครับ slow motion นะครับ ขอติเลยนะครับ คือ มันก็ slow ได้ไม่ได้ถี่ขนาดนั้นนะใช้คำว่าไม่ได้ถี่มากขนาดนั้น แต่ slow ในจังหวะที่ไม่ค่อยควร หลายทีนะครับ หลายทีใช้คำว่าหลายทีแล้วกัน คือจังหวะจังหวะอื่นมี slow ที่ดีก็มี มีครับ slow ดีก็สวย แต่ slow จังหวะที่มันไม่ควร slow ก็ก็ก็มีให้เห็น คือมันก็เป็นอย่างนี้ครับหนังเกาหลีนะผมเห็นหลายเรื่องแล้ว ผมก็พูดไปบ่อยๆนะครับแล้วก็บ่นไปประจำเวลาผมดูซีรีส์เกาหลีนะครับไอ้เรื่อง slow motion สตีเลยเนี่ย เออแต่ว่าก็เรื่องนี้เขาทำได้โอเคนะครับ ผมก็จะ มองข้ามไปได้นะครับ เพราะว่าเขามีงานภาพเจ๋งๆในหลายมุม ให้ผมให้ผมแบบเออลืมลื่นใจอ่ะแบบเออแบบกูไม่ต้องมาเครียด slow motion น่ะ อืมอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ งานภาพนะครับ ถือว่า very good ตามที่ผมบอกนะครับ ต่อมาเป็นงานเพลง นะครับ งานเพลงผมว่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ยากนะครับที่ผมชมงานเพลงที่เขาว่าโอเคอ่ะคือเรื่องนี้งานงานเพลงโอเคนะครับ คือใช้คำว่า ใช้ได้แล้วก็ อ่ามันมีความเข้ากับบรรยากาศ ผมชอบตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีเพลงเปิดใช่ไหมเพลงเปิดของ ของแต่ละตอนนะครับ ก็ผมชอบเพลงเปิดนะ มันดูแบบ มันดูแบบ ดูแบบเข้ากับเข้ากับเรื่องอะ่ะ มันดูแบบเก่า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 เรโทรหน่อยๆอะไรเงี้ยแบบเออเท่ดีนะครับ เท่ดีเท่ดี ก็โอเคแต่งานเพลงโอเค ต่อมาก็เป็นเรื่องของ character ตัวละครนะครับ ซึ่ง character ตัวละครผม ขอบอกตรงๆนะครับว่า ผม ตั้งแต่เรื่องมันเปิดมาแล้วมันบอกว่าแล้วมันเห็นว่ามีตัวเลขกี่ตัว ผมรู้เลย character มันจะมีแบบไหนบ้าง ซึ่งเรื่องนี้นะครับเขาไม่เรียกเป็นชื่อนะครับเขาเรียกเป็นตัวเลข เลขห้องอ่ะอ่ะคุณหมายเลขหนึ่งคุณหมายเลขสองคุณหมายเลขสี่อะไรประมาณนั้นครับอ่าซึ่งเริ่มไปที่พระเอกก่อนนะครับ พระเอกเป็นหมายเลขสามนะครับหมายเลขสามเบอร์สาม อ่าซึ่งตัวพระเอกเป็น character แนวขี้แพ้ คนขี้แพ้คนขี้ขลาด ประมาณนั้นนะครับ อ่าซึ่ง character แบบนี้เนี่ย ผมคิดว่าแม่งโคตรจะ โคตรจะโคตรจะเกาหลีเลย <laughs> โคตรโคตรจะหนังแบบเกาหลีประมาณนี้ครับคือแบบว่าเพลงในขี้แพ้ติดหนี้ก้อนโต blah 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 อะไรประมาณนั้นครับคือ เออ ก็ก็โอเค ถึงมันจะเป็น character ที่เป็นน่าเบื่อจำเจแต่ก็ แต่ก็พี่คนนี้เขาแสดงดีนะครับ แล้วก็ผมชอบการ casting นักแสดงนะครับเพราะว่า อ่า character แบบนี้เนี่ยคือหน้าพี่เขาอะ ใช่เลย คือหน้าพี่คนเนี้ย character เนี้ยแม่งใช่เลย ไม่ต้องอะไรมากนะครับไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นอะไรเยอะ คือหน้าพี่เขาใช่เลยไม่ต้องหล่อ ผมบอกเลย character แบบนี้มึงอย่าหานักแสดงหล่อมาใส่เชีย ขอร้องอ่ะเออแต่เรื่องนี้ทำโอเคนะครับ คือ คือถ้าเกิดพี่เขาแบบหน้าแบบเทพบุตรอะแต่ว่ามาแสดงบทขี้แพ้อะแม่งก็แม่งก็จะแบบ อะไรอะ ขายพระเอกอะอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าเรื่องนี้โอเคผมชอบนะครับ character พระเอกผมชอบนะทั้งพี่นักแสดงด้วยนะครับแสดงดีแสดงดีมากให้เลยนิ้วโป้งเอาไปหนึ่งนิ้ว นะครับ เอ่อส่วนตัวละครอื่นๆนะครับ อ่าเอาที่เฉพาะที่ผมชอบไปกันนะเพราะว่าแม่งก็มีตั้งแปดตัว อ่าผมชอบเบอร์สองนะครับเบอร์สอง ที่เป็นผู้หญิงผมสั้นแล้วก็โอเคนะครับแบบแกร่งแกร่งสายแกร่ง อ่าผมชอบอีกเบอร์ก็เบอร์ เบอร์น่าจะเบอร์เจ็ดนะครับพี่แว่นนะเบอร์เจ็ด อ่านั่นแหละฮะก็ประมาณนั้นแหละประมาณสองสองสองลำเบอร์ประมาณนั้นนะครับแบบเบอร์สามเบอร์สองเบอร์ เจ็ดประมาณนั้นนะครับก็ โอเคคือ character แต่ละตัวเขา มีความชัดเจนในแต่ละตัวนะครับ ก็อย่างที่ผมพูดตอนแรกก็คือผมก็รู้แหละว่า character ไม่ไม่มีแบบแบบไหนบ้างอ่ะ ขี้แพ้หนึ่ง พวกใช้แต่สมอง หนึ่ง พวก พวกใช้แบบใช้แต่กำลัง แบบพวกป่าเถื่อนพวกโรคจิต พวกคนดีบ้าบอพวกขี้ประจบ เนี่ย character แบบนี้มันนะแล้วก็แบบคนพิการอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันต้องมีนะครับแม่งมีหมดแม่งคือแบบ ผมคิดว่า พอพอนั่งนั่งจิ้มจิ้มในมืออ่ะแบบปุ๊บ character แม่งออกมาแปดคนแม่งเหมือนที่ผมพูดเลยเหมือนที่ผมคิดเป๊ะ แบบเป๊ะเลย เออ แต่ผมก็โอเค มันก็โอเคอ่ะ มันก็ดีนะครับ ตัวละครแต่ละตัวถือว่าสื่อ character มันได้ดีนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่าง ได้อย่างสม สมกับ character นะครับ ก็คือตัวที่มันหน้าหมั่นไส้ มันก็หน้าหมั่นไส้หน้าหมั่นไส้อยู่อยู่วันค่ำ ตัวตัวที่แม่งบ้าแม่งก็บ้า ไม่ลืมหูลืมตา ไอ้เหี้ยประมาณนั้นนะครับ คือ character ถือว่าเขาทำได้ดีนะ แล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับ character ตัวละครนะ อ่ะ ผมขอสรุปโดยรวมสักทีแล้วกันนะครับสำหรับเรื่อง The eight Show นะครับ เรื่องนี้นะครับถือว่าถามว่ามันเหมาะกับทุกคนไหมผม ผมก็ตอบนี้เลยว่าไม่นะครับ คือใครที่ไม่ชอบดูหนังที่มันกดดัน ไม่ชอบดูหนังที่มันค่อนข้างช้า ไม่ชอบดูหนังที่มันมีความรุนแรง เรื่องนี้ไม่ตอบโจทย์เลยนะครับ แบบไม่ตอบโจทย์เลย ใครที่อยากดูหนังชิลๆมองข้ามเรื่องนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากดูหนังแบบนะกดดันกดดัน มีความแบบจิตวิทยาหน่อยๆนะครับ เรื่องนี้ผมแนะนำนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็โดยรวมของเนื้อเรื่องผม ถึงมันอาจจะดึงข้อดีจากหนังเรื่องอื่นมารวมๆกันนะแต่ผมก็ให้ว่าเนื้อเรื่องเขาน่าสนใจนะครับ ให้เขาว่าเนื้อเรื่องน่าสนใจแล้วก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าเขาจะอาจอาจจะมีภาคต่อหรือเปล่าที่ผมก็ผมก็ไม่รู้นะครับ อ่าแล้วผมก็ได้มีภาคต่อมาก็โอเคนะครับถ้ามีภาคต่อมาก็โอเคนะครับ เพราะว่าเขาก็คือในเรื่องแบบนี้มันทำกี่ภาคก็ได้อะเหมือนเรื่องซอครับ คือทำเหี้ยอะไรก็ได้ คนดูเขาก็ซื้อหมด อืม แต่เรื่องนี้เขา character เขาดู ดูต้องต้องแหวกแนวกว่านี้นะ ถ้าเกิดถ้าเกิดจะทำภาคต่อ character ต้องต้องต้องแหวกแนวกว่านี้ ถึงจะโอเคนะครับ แต่ประมาณนี้โอเค ภาคนี้โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็เป็นหนังเฉพาะทางประมาณหนึ่งเลยนะครับสำหรับเรื่อง The eight Show นะครับ อ่ะ มาพูดขนาดนี้นะครับ ก็ก่อนจะไปให้คะแนน ขอสักคนละหนึ่งไลค์นะครับ โอเคสำหรับ The eight Show เกมเลือดแลกเงิน ผมให้คะแนนอยู่ที่ แปดจุดสอง คะแนนเต็มสิบครับผม อ่า ก็ แปดจุดสอง คะแนนเต็มสิบนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ เรื่องจุดสองนี่จุดสองที่เพิ่มมาผมให้เรื่องพากย์ไทยนะครับ พากย์ไทยดีมากนะครับ พากย์ไทยดีมาก คือเข้ากับ character ผมชอบที่ว่า Netflix เขาค่อนข้างจะให้ฟรีสไตล์ครับ คือไม่ต้องไม่ต้องจำกัดคำพูดอ่ะ คือไม่ต้องอ่าไม่ต้องแบบใช้คำพูดที่มันสวยงามตลอดเวลา คือเขาจะแบบให้มันพูดให้มันเป็นเป็นคนจริงๆพูดนะครับ ผมชอบเลยแบบนั้นนะครับ อืม ผมชอบนะ เรื่องนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่อง The eight Show นะครับ อ่าสำหรับ สำหรับคุยนอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับ ก็ ผมก็ยังทำคลิปอื่นๆต่อไปนะครับจัดลำดับ อ่าคลิปคุยกันชิลอะไรอย่างนี้ครับ แต่ว่าก็ มันจะมีอยู่คลิปหนึ่ง ไม่ดิมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งในช่องนะครับ ที่มันหายไปเป็นปีแล้ว นะครับ ผมว่าผมก็อาจจะขุดไอ้ช่วงนั้นกลับมานะครับ กลับมาทำต่อนะครับ สานต่อคลิปแนะนำอนิเมะนั่นเองนะครับ โอ้โหหายไปเกือบปีเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็ อาจจะอาจจะอาจจะนะครับ อาจจะขุดกลับมาทำใหม่ นะครับ แบบว่า รี rebrand แม่งเลยอะ <laughs> แบบเอาเรื่องเก่าๆกูกูกูทำแม่งหมดเลยรีเมคแม่งหมดเลยอันนี้ก็เพราะว่า สมัยก่อนกับสมัยนี้ก็พูดแตกต่างกันเยอะนะครับแตกต่างกันเยอะ character คนละ character เลยนะครับคนพูดแต่นะ <laughs> อ่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของคลิปวิดีโอในวันนี้แล้วนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ Life Channel เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนใครที่อยากจะคุยด้วยกันนะครับคอมเมนต์อะไรกันก็เมนได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์นะ อ่ะสุดท้ายครับผมก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะไม่ใครที่ไปทุกข์อะไรชีวิตนะครับร้อนโทร้อนใจหรือว่าอะไรนะผมก็อยากให้ ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยคอยอยู่เพื่อคุณคอยสร้างความสุขให้กับทุกๆคนนะครับ อ่ะผมต้าเลยไฟขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าไว้เจอกัน บาย